เฮ้ยพี่น้องวันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าไปก็สบายดีอยู่ข่อยไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วมื้อนี้หมดไปเท่าไหร่หมดไป200กว่าดอลลาร์พี่น้องซื้ออีหยังมาแน่สิให้เบิ่ง ซื้อขนมปัง ขนมปังโลเอามาไว้นี่ก่อนนะจ๊ะเนาะแล้วก็อันนี้ซื้ออีหยังนี่ ผักกาดขาวข่อยสิมาเฮ็ดอันนั้นข่อยสิมาเฮ็ดอัน เนื้อย่างเกาหลีกินนะจ๊ะเนื้อย่างเกาหลีกินแล้วก็เค้กนี่เค้กนะจ๊ะซื้อเค้กนี่เค้กเค้กเค้กมากินน้ำข่อยด้วยจ้ะเด้อข่อยไว้นี่ก่อนเค้กนะจ๊ะเค้ก แล้วก็อหย่างนี่ อัน บักส้มเขียวหวานบ้านเฮาแหมแม่มาลีนบักส้มเขียวหวานบ้านเฮาเห็นบ่ บักส้มเขียวหวานนะจ๊ะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิเฮ็ดอันเนื้อย่างเกาหลีสู่พวกเจ้ากินแซ่บๆมากินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็บักแตงโม แตงโมยายชมพูมาใหม่สีแดงใจวายแตงโมแตงโมซื้อมาซีกเดียวเห็นบ่ซีกนี่ซื้อมาซีกเดียวนะจ๊ะซีกบักใหญ่เลยใช้ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะแตงโมยายชมพูมาใหม่สีแดงใจวายสีแดงใจวาย สีแดงใจวายใจ วายเห็นปะ <laughs> ก็ใช้ตู้เย็นไว้ก่อน ตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะนี่ แล้วก็อีกอย่างอีกนี่ค่อยซื้ออันไอติมทุเรียนมา ไอติมทุเรียน ไอติมทุเรียนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยแกะก่อนนะจ๊ะขอเวลาแกะดูก่อนนะจ๊ะไปใส่ตู้เย็น จังไหนไอติมทุเรียน เป็นแบบจังได อุ้ยกินไหม กินสุดยอดเลยขนาดเป็นไอติมอยู่ในกล่อง อู้กินออกมากนี่ เนาะไอติมทุเรียนจะใช้ช่องฟิตข้างหลังไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมีอย่างที่สิใช้ช่องฟิตข้างหลังบ่ ที่สิบ่มีหรอกมั้งโอเคเดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้หญิง คนนี้ เนาะ <laughs> แล้วก็ซื้ออย่างนี่อัน อย่างน้อยนี่นึกว่าออก ซื้อมาจากไหนล่ะอันนี้แล้วก็ซื้อหอมแดงมา หอมหัวใหญ่หอมแดงไหม แล้วก็มะนาวนี่ซื้อบักนาวมาเห็นว่าบักนาวนะคะมะนาวแล้วก็แครอทนะจ๊ะบักนาวแล้วก็แครอทนะจ๊ะแครอท ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้เลยแล้วก็อันนี้ก็ไปใส่นี่ไว้เลยนะคะ แล้วก็ ผักสีเขียว
I forget I leave hose in the swimming pool.
Yeah. <laughs> You forget นะ แล้วก็
Oh.
morning glory อย่างนี้ผักบุ้งจะมาทำ นั่นแหละจะมาทำเนื้อย่างเกาหลี
สวัสดีครับ สวัสดีไหมครับ
<laughs> สบายดีครับ
Oh, leave the swimming pool on.
Yeah.
Forget.
You forget นะ แล้วก็ผักสีเขียวเอาไว้นี่เอาไว้กินกับส้มตำ แล้วก็ซื้ออย่างมาอีกนี่ ถุงไว้นี่นะจ๊ะ แล้วก็ซื้ออย่างเห็นปะ ผักสะเดาผักสะเดานะจ๊ะผักสะเดาจะมากินกับอะไรไม่รู้แล้วก็ผักขาผักเพคาว่านัวหัวมวนนี่บอกผักเพขาผักเพคาก็จะมากินกับนี่ล่ะแล้วก็ซื้ออย่างมากนี่ก็สิตำมือรุ่นก็สิตำกล้วยคือพวกเจ้ากินก็ซื้อกล้วยมาคอยหาบักย่อมบ่มีนี่ซื้อกล้วยมาสิตำกล้วย เนี่ยสิตำกล้วยนะจ๊ะเราซื้อบักม่วงมา บักม่วงน้ำดอกไม้อะซื้อมา2 หน่วย มะม่วงน้ำดอกไม้นี่สิมาตำ นะคะตำแล้วก็จะตำกล้วยสุกกินนะคะแล้วก็ไปไว้ตู้เย็นข้างหลังก่อนจะข้าวหนึ่งนะคะเนาะก็ผักอันนี้นี่ ผักอันนี้เดี๋ยวมานะจ๊ะเดี๋ยวมา แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จ๊ะเอ๋มาแล้ว ซื้ออย่าง เป็นสาลายแบบสาหร่ายนะจ๊ะสาหร่าย แล้วก็โดนัท พ่อใหญ่มากินโดนัท โดนัทนะคะโดนัท คุณสามีชอบกินโดนัทนะคะ ไว้นี่ แล้วก็อันนี้เป็นขนมไหว้พระจันทร์ดอกนี่ ติดดีแต่ นี่จะบินเอาหลด บินมันลื่นลิดขนมไหว้พระจันทร์ อันนี้น้องกันไทยมัก น้องไทยมักกินแบบจังสี่ ขนมไหว้พระจันทร์ นี่ก็ซื้อมาให้น้องไทยดอกนี่ แล้วก็ นี่เป็นของพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไม่กินกับซีเรียล เป็นอันผลไม้แห้งมีอันหมักองุ่นหมักแอปเปิลเนี่ยผลไม้แห้งไว้นี่ดอก นี่ก่อนนะจ๊ะ ผลไม้แห้งนะคะ ถุงหนึ่ง เก็บถุงไว้ก่อนนะจ๊ะ เห็นบ่เฮ็ดงานเร็วบ่ข่อย ข้าวเดียวเด้ ไม่ยากเด้ ข่อยมัก กับข้าวโพดนี่ข้าวโพด แล้วก็แครอทนี่แครอทมันหวานนะคะ แล้วก็อีหยังนี่แล้วก็ radish ข้าวโพดแครอท radish ข้าวโพดแครอทนะจ๊ะ เดี๋ยวไปข่อยมาแป๊บหนึ่งเอ้าข่อยว่าข่อยซื้อนี่มาสองอันไปใส่ อีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันหนึ่งมันไปไหนอ่ะ เอ้า ซื้อมาสองอัน หายไปอีกอันหนึ่ง ไปไหนนะนี่เนาะ จะไปใช้เห็ดบ่หมดเด่น ไม่ใช่ มันอยู่ในรถบ่ เดี๋ยวเราขอไปเบิ่งในรถนี่เขาซื้อมาสองอันนี้นี่ เขาเพิ่งมาใส่ให้ข่อยหมดนี่อันนี้เป็นอหย่างของพ่อใหญ่บูเครื่องดื่มของพ่อใหญ่ดอก แล้วข่อยเฮ็ดคลิปช่องข่อยไปเบิ่งในรถ เขาซื้อมาสองอันไง จำไม่อยู่ แล้วก็ข้าวโพดแล้วก็อันนี้แครอทสิไปไว้ข้างหลังไว้นี่ก่อนนะจ๊ะเนาะนี่ก่อน แล้วก็ไว้ข้างหลังนี่แซ่บเด้อสิบอกให้นี่ แต่ว่าข่อยซื้อมาสองอันมันหายไปอันหนึ่ง คันเพิ่นเอาใส่ให้ข่อยบ่หมดก็แสดงว่าอยู่ในรถพุ่น นี่ข่อยสิมาเฮ็ดเนื้อเกาหลีนะคะเนื้อเกาหลีจักดอลลาร์นี่9ดอลลาร์นี่9ดอลลาร์นี่เนื้อเกาหลี ข่อยสิมาเฮ็ดเนื้อเกาหลีมื้อนี้ล่ะ เฮ็ดหมดทั้ง3อันเลย เฮ็ดหมดทั้ง3อันเลยแล้วก็อันนี้เป็นฮอทดอกนี่ฮอทดอกอันนี้ก็สิเฮ็ดนี่นะเฮ็ดเป็นเนื้อย่างเกาหลีเฮ็ดร่วมกันอันนี้เป็นไซมอน ข่อยเอาไว้นี่ข่อยสิไว้แล่ไว้หั่นไว้นี่ไว้นั่นนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวข่อยสิไปแล้วเดี๋ยวบัดทีนี้ข่อยสิไปเก็บของพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวข่อยสิปิดกล้องแล้วข่อยสิไปเบิ่งอันหมากอันนี้ของข่อยนี่หมากเชอรี่ของข่อยนี่ข่อยซื้อมา2แพ็คมันหายแพ็คหนึ่งนะจ๊ะเนาะเตรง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  เตรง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 มากินเนื้อย่างเกาหลีน้ำข่อยเด้อข่อยเฮ็ดเนื้อย่างเกาหลีสู้พวกจะกินแซ่บแซ่บนะจ๊ะเนาะ